สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงคู่จิ้น ที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของวงการซีรีส์วายนั่นก็คือ เตตะวัน และนิวฐิติภูมิ สองหนุ่มที่อยู่เคียงข้างกันในฐานะคู่จิ้นมายาวนานหลายปี และความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย หลายคนคงรู้จักพวกเขาจากซีรีส์ Kiss the Series รักต้องจูบ ที่เตรับบทเป็นพีทและนิวรับบทเป็นก้าว ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นบทบาทที่ไม่ใช่คู่หลัก แต่เคมีที่เข้ากันอย่างลงตัวของทั้งคู่ ก็ทำให้แฟน ๆ เรียกร้องให้มีเรื่องราวของพวกเขาเพิ่มขึ้น และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของซีรีส์ Kiss Me Again จูบให้ได้ถ้านายแน่จริง Our Sky อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้น และพีคที่สุดก็คือ Dark Blue Kiss จูบสุดท้ายเพื่อนายคนเดียว ที่ทำให้ชื่อของเต นิว กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง และทำให้พวกเขาเป็นที่รักของแฟน ๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ แต่สิ่งที่ทำให้เตนิวแตกต่างจากคู่จิ้นคนอื่น ๆ อย่างสิ้นเชิง ก็คือความสัมพันธ์ที่ยาวนานและมั่นคง พวกเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในบทบาทของตัวละคร แต่ความสัมพันธ์นอกจอก็เติบโตไปพร้อม ๆ กับการเดินทางในวงการบันเทิง ซึ่งทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก ๆ และคอยสนับสนุนกันในทุก ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นงานแสดง งานพิธีกร หรือแม้แต่ธุรกิจส่วนตัว ซึ่งความสัมพันธ์ที่ยาวนานนี้ทำให้แฟน ๆ รู้สึกผูกพัน และเชื่อในมิตรภาพที่แท้จริงของทั้งคู่ แม้ว่าในช่วงหนึ่ง ทั้งคู่จะมีผลงานเดี่ยวมากขึ้น และไม่ได้ทำงานร่วมกันบ่อยนัก แต่ทุกครั้งที่กลับมาเจอกัน ทั้งคู่ก็ยังคงมีเคมีที่เข้ากันได้อย่างลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อเลย เหมือนกับว่าเวลาที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาลดน้อยลงเลย และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้แฟน ๆ รู้สึกว่า เต นิว คือคู่จิ้นอมตะที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ก็ยังคงน่ารักและน่าติดตามเสมอ และในยุคปัจจุบันนี้ ทั้งคู่ก็ได้กลับมาสร้างความประทับใจให้กับแฟน ๆ อีกครั้ง ในซีรีส์สุดฮิตอย่าง Cherry Magic สามสิบ ยังซิง ที่ทั้งคู่รับบทบาทที่แตกต่างออกไปจากเดิม และยังได้กลับมาสร้างความฟินอีกครั้งในซีรีส์บ้านหลอน On Sale ซึ่งเป็นการร่วมงานกันในบทบาทใหม่ ๆ ซึ่งก็เป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่ากระแสความนิยมของทั้งคู่ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไม เตตะวัน และนิวฐิติภูมิ ถึงเป็นมากกว่าคำว่าคู่จิ้น พวกเขาคือตัวแทนของมิตรภาพที่ยาวนาน ไม่ว่าพวกเขาจะเดินไปในเส้นทางไหน จะเป็นศิลปินเดี่ยว หรือทำงานร่วมกันในโปรเจกต์ใหม่ๆ ก็เชื่อได้เลยว่า เต นิว จะยังคงเป็นคู่หูที่แฟนๆ รักและภูมิใจตลอดไปครับ แล้วคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้บ้าง และคุณประทับใจอะไรในตัวพวกเขามากที่สุด คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ subscribe ช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความฟินแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณครับ